สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนาชิว Channel นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปทอดแหกันนะครับนี่ถอดลงไปแล้วนะครับเรามาลุ้นกันว่าวันนี้แห บ้านนี้นี่จะได้ปลามานะครับเรามาลุ้นกันนะครับทุกคน โอ้โหได้มาด้วยกับพ่อไอ้ทุกคนใต้ว่าได้กี่ตัวให้แลกกันก่อนแลกกันก่อนให้มันตายถึงโรบินจัดอี
ว้าว
มัน ไล่ตัวไม้นั่นเออว่าตัวเดียว
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ใครเห็นมันเบื่อบอกว่างเนี่ยอ๋อไม่ใช่ตัวเดียวที่ครับทุกคนครับ อ๋อตัวเดียวกับทุกคน นี่ไม่ธรรมดาเดี๋ยวก่อนดิโจใช้โจอะไรกี่โจไอ้ยาละก็ไม่ใจตัวเอียดที่ตัวให้ใจได้นี่ว่า อะไรคนที่สองกับคนที่สองจะได้ไหมลูกสาวยืนเชียร์อยู่ข้างๆกับนี่ถอดบานไม่ธรรมดาเหมือนกันนะผมนี่นะ ว่าวิธีการถอดแหก็ไม่ใช่ว่าอยากมันมีทริคเล็กๆน้อยๆที่ทุกคนสามารถแลได้นะครับ ได้ไม่ได้เราไปโอ้ รอบนี้มันกับมันกับ
ลุกจะมา
ได้ไล่ตัวรอบนี้ได้ไล่ตัวนี้รอบนี้ผมให้ทุกคนได้ว่าได้กี่ตัวนี่ครับโอ้คนนี้แล้ว นะสะบัดอยู่จากข้างบนเลื่อนมาปรับละมาเนี่ยอืมนู่นเลื่อนมาแล้วตัวนึง กี่ตัวเรามาแล้วกันนี่วิธีการสร้างกันนะครับเวลาเราเอากัดออกเนี่ยเราต้องสร้างวันนี้เนี่ย ดึงไปปรับเนี่ยเวลาเราหาปลาปลามันจะอยู่ในถุงนะครับ เราดึงออกมาปุ๊บเนี่ยฮะปลาตัวขนาดตัวใหญ่ๆก็เลื่อนมาได้ห้าตัวนะครับเอามาตอนไม่ลาวอ่ะทอดกันทั้งวันนี่จะไม่บอกทำไรเลยทอดกันแต่
รอบเมื่อกี้เราได้ไปประมาณสี่ห้าตัวนะห้าตัวเดี๋ยวเรามาดูรอบนี้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับทุกคนครับ
มาลุ้นกันครับว่าได้ไม่ได้โอ้โห
เก็บไปสองแต้มครับผมสองสาม
ได้ลาวทีนี้ก็ดี
สองแต้ม
แต้มครับผม
สองดำ
สามครับผม
โอ้
กี่ตัวกี่ตัว
โอเค
เอามาเปิดแลกกันแล้วมาเปิดแลกกันแล้วครับวันนี้
ขนาดขนาดโอ้ขนาดโอเคเลย
อ๋อเรามีสามแต้มได้เก็บได้หมดเลยครับผม
โอ้ได้สามตัวเท่ตัวนู่นนะ
ขนาดขนาดตกลงเลยขนาดตกลงเลย สามแต้มนะครับทุกคนครับรอบนี้ครับ
นี่ครับเราก็มาสร้างกันเหมือนเดิมครับ
นี่คือวิธีสางเหนะครับทุกคน
ไอ้นี่ที่บอกที่ผมไปทอนนี่ผมบอกก่อนนะครับทุกคนครับ มันคือเป็นบ่อแต่ว่าก็เป็นบ่อรางแล้วถึงผมขออนุญาตเจ้าของบ่อก็ไปถอดซุ้มนะครับถอดซุ้มนี่ก็คือเรา
ขนาดกี่กำไดขนาดนี้
เราถอดไปมัวๆนั้นถอดดมๆไปนั้นถ้าว่าเห็นตรงไหนกันอย่างง่วยๆก็ถอดไปเดี๋ยวที่นี่บ้านดีจังกลมกลิกเลยอย่าดิ
รอบนี้ถ้าได้สิบตัวนะยายเรียกว่าบังใจ เรียกว่าบังเซียน
สุดยอดเลยไหมผมโม่ผม
แต่ว่าเล่นได้คำเดียวว่าไม่มีชนอะไร <laughs> ตอนนี้ไม่มีชนเลย
เรื่องกี้มวยบอกผมได้ครับ
นู้นเลยวุ้ยวุ้ยอยู่นี่
มาแลกกันว่าได้ไม่ได้ ดึงมาก่อนดึงมาก่อนครับดึงมาก่อน ถ้าดึงหนุ่ยพลัดน้ำแล้วเลยอยู่ไหนดูจัง ได้ไหม
ไม่สะอาด
ลุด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 
ถึงไม่ได้ถึงก็เรียกว่าผือคะ
หมดกระจอก กระจอกครับกระจอก
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
เรามาเล่นกันอีกรอบนะครับทอดตอนนี้วับโอ้โหทอดบ้านดีจริงๆครับทุกคนครับ เอามาเล่นกันว่าได้หลายไม้ได้หลายไม้การทอดแหนะครับ เราต้องแลกก่อนตรงไหนมีปลาบวนๆอยู่ถึงเราแห่ทอดไปตรงนั้นแล้วเราทอดซุ้มจริงแต่เราทอดมุดมัวไปนี่
ไม่ได้
วับเลยทุกคนโอ้โหบานดีจริงๆจะให้ตายเถอะโรบิน
เลย
ได้มาโอ้โหทีนี้ได้ลาวได้ลาวทีนี้
อ่ามันกับมันกับตัวนึง ไม่ใช่ว่ามากมายนะตัวเดียว
กี่ตัวนึงกี่ตัวนู้
เอาไปเต็งที่ไป
อ๋อตัวหนึ่งลาว นี่ถอดไล่ที่ได้ไล่ตัวแล้วนี่นี่ทีนี้ลาวอ๋อทีนี้ได้ตอนถอดไม่ทัน
ได้นั่นนะครับ
แต่ทีนี้ก็ได้ตรงสามตัวลาวนู้ แวบอือหือบานดีจริงๆจัน
มีตั้งแต่ไหนนะ
ได้ไหม ไอ้เวลลาวเวลลาว
ดูบี
บอกเร็ว ถอดกันทั้งวันเลยว่าได้โอ้แต่ว่าบานดีจริงจะถอดห้ามจริง
เออเรื่อยได้ที่ไม่วิ่งเทียม
อ๋อแต่เรียนจะได้
ว่ากลัวทุกคนไม่รู้ครับ วิธีการดึงก็ดึงไปนั่นแหละครับได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ครับ
อื
โอ
มอันทำจุดิน้ละ กี่ตัวคะสอง
อ๋อเงี้ยจะได้ทีนี้ได้เงี้ยจะได้รอบนี้
สาม
อ๋อสามตัว ว่าวันนั้นถอดกันแค่แค่เม็ดไว้ได้นะครับ เรานี้ไม่ได้นะครับ
โอเคครับก็คิดว่าน่าจะพอแค่นี้นะครับเพราะว่า เออเพราะว่าเหนื่อย โอเคครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะครับผมขอบคุณครับอ่าเรามาเลยพ้นหน้ากันนะครับทุกคนครับเอามาเลยเชิญเลยครับ
ผมให้ทุกคนทายว่าผมไม่ได้ปลากี่ตัวกับทุกคนแรกนะครับ
เห็นไหม
ให้ทุกคนทาย
โอ้ เดี๋ยวเราไปเลยที่บ้านไว้ตัวเดียวนะนี่นี่มันเลยยากนะเดี๋ยวไปเลยเทเทเทโคมไว้เดี๋ยว
เห็นไหม
โอเค
อ่าเรามาดูกันนะครับว่าได้กี่ตัว เอามาเล่นกันก็ว่าได้ไม่ถึงสิบตัวครับ ผมไม่เล่ครับ
เอาเทแล้วนะครับ
เอาไม่ต้องกิน
เรามานับพร้อมกันไปนะครับแล้วว่าได้กี่ตัว
อ่าไม่ถึงจริง โอ้มันจะเอียดนะครับเนี่ยความพวกเราครับ หนึ่ง
เปล่าสิบสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตัวนะครับทุกคนครับ
สิบสามตัวไม่ต้องไหนตัวกัน
นะ อ๋อสิบสามตัวอยู่
สิบสามตัวนะครับเอกฉันท์แล้วว่าสิบสามตัว
ไม่ใจเอียดนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับต่อสิบสามผลได้สิบสามตัวครับ เฉลี่ยแล้วตัวละที่นะครับ ถึงมาแล้วต่อสิบสามผลไม่ถึงนะ
ไม่ถึง
อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนะชิวเชีย no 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 ไม่ช่วยได้มั้ง <laughs> โอเคครับผม